สาธุ อ้าวก็ขออนุโมทนาขอโอกาสพระคุณเจ้า แล้วก็ต้องขอโทษด้วย ที่พาท่านมาร้อนพาท่านมาลำบาก อยู่วัดก็บ่อยู่ อยู่เฮือนก็บ่อยู่ อยากมาย่าง สมน้ำหน้าบ่ กิเลสนี่ว่าซั่น สมน้ำหน้าบ่ ความขี้คร้าน ความอยากสบาย สมน้ำหน้าบ่ ความขี้คร้านความบ่มี หยังที่มันเฮ็ดให้เฮาเสียบุญเสียโอกาส แดดบดพอดี ฮะ ว่าสิบ่เทศได้นี่ แดดมันบดแล้วเอาจักหน่อยบ่วะ แต่ว่าเวลามันบ่ได้ดอก สงสารแม่ใหญ่นำ ธรรมะนี่ก็ต้องประกอบกัน ทางการที่ให้เราได้ฟังที่เรียกว่าสุตตมยปัญญา ให้เราได้คิด ที่เรียกว่าจิตตมยปัญญา แล้วก็ให้เราได้ปฏิบัติ ภาวนามยปัญญา ทั้งสามอย่างเนี่ยล้วนแต่สำคัญและก็มีประโยชน์ การฟังก็เพื่อให้เราได้รู้ เพื่อให้เราเข้าใจ การคิดพิจารณา ก็เพื่อให้เราสามารถที่จะ นำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องการปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จนำเราไปสู่ความเจริญอันยิ่งขึ้น ธรรมะเป็นสิ่งที่เราจะต้อง เอาเข้ามาสู่จิตใจเราให้มาก ธรรมราโมธรรมรโตธัมมัง ผู้ค้นคว้าธรรมผู้ศึกษาธรรม ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติผู้ปฏิบัติธรรม ก็จะนำไปสู่ความเจริญในธรรม ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้มีธรรมะ ธรรมะบางอย่างหรือว่าธรรมะบางเรื่อง เราก็พอที่จะเข้าใจ การที่เราพูดมาก ถ้าเราไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้การพูดนั้นก็อาจจะไม่ได้ผลอย่างแท้จริง ฉะนั้นพูดในสิ่งที่สมควร แล้วก็นำไปพิจารณา ในอะไรที่สมควร ที่จะนำให้เกิดความเจริญ แล้วก็นำไปปฏิบัตินี่แหละสำคัญธรรมะที่แท้ ธรรมะที่จะให้เกิดประโยชน์ ก็คือธรรมะที่เรานำไปปฏิบัติ เพื่อละความทุกข์ หรือว่านำพาไปสู่การให้เกิดสติปัญญา ที่จะให้เราทั้งหลายไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่แค่พูด เราต้องนำไปปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ อันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ